โอ้ น้ำแห้งหมดเลยครับ โอ้ ไม่มีน้ำประปาใช้แล้ว ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่เขื่อนสายสี่นะครับผม ดูครับผม ไม่มีฝนเลย แล้งครับ แล้ง ปีนี้แล้ง แล้งมาก น้ำเขื่อนหมดเลยครับ หมดเลย ดูประปา ประปาลอยเลยนู่น เห็นไหม อยู่ไกลๆ นู่น โอ้ ไอ้นี่ตออะไร ตอตะเคียนหรือเปล่า ใหญ่จริงๆ นี่ครับ วันนี้ออกงานครับผม วันนี้พาเจ้า YY เจ้า YY01 มาออกงานครับ ออกงานหกล้อวิ่งสามคัน ก็วิ่งปกติมาขุดแถวนี้ไม่ได้หรอก เป็นงานของ เร่งเอง เร่งเอง มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว ไงครับ ถ่ายให้ดูบรรยากาศดูวิว โอ้ นี่ก็มีน้ำซึมมาบ้างเนี่ย ถ้าไม่มีน้ำซึมนี่ ป่านนี้หมดแล้วนี่ น้ำแห้งหมดเกลี้ยงเลยแหละ ต้องใช้ประปาครับ ก็มันต้องลอกอยู่ คลองนี้ เขื่อนนี้ เขื่อนนี้ถ้าลอกก็กักเก็บน้ำได้เยอะ น้ำประปาขยายไปเรื่อย ประปาส่วนภูมิภาค มาเลยครับ ไป เราทำงานต่อครับ ไป เต็มแล้วครับอ้าวมาอีกคันหนึ่งแล้วไล่มาเลยครับเจ้ามิกกี้เมาส์ นานๆได้ออกงานทีครับ สู้กันไป หาเหลี่ยมเข้าไปแล้ว ก็ใส่เต็มลำเต็มกล่องเนี่ยแหละครับ ใส่ครับได้ ก็วนกันไป จอดคอยไป เซนิต ดัมแทร็ก มา แล้วแต่ครับชอบแบบไหนวนเลยครับ เต็มลำ โอ้ ใกล้จะเที่ยงแล้วครับ ก็ สงสัยจะอีกคนละเที่ยวก็หยุดพักเที่ยงหยุดพักกินข้าวก่อน โอ้ เหลือน้ำนิดเดียว น้ำแห้งหมดเลย เขื่อนสายสี่ ดูครับ แต่ถ้าฝนตกหนัก แต่น้ำก็ขึ้นเร็วอยู่ น้ำขึ้นเร็วอยู่ครับแต่ถ้าฝนตกหนักแต่นี่ไม่มีฝนเลยฝนตกก็ตกแค่ รถใบไม้ ตกหนักแค่ชั่วโมงเดียวเนี่ยน้ำขึ้นบุ๊บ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 เลย อันนี้ก็จะเข้าพรรษาแล้ว เดือนนี้วันที่21ก็เข้าพรรษาแล้ว ก็ ฝนยังไม่ตกเลยครับ บางคนก็มาทำกระท่อม เลี้ยงวัว ท่อมเลี้ยงวัวกระท่อม หาปลา ท่อมเลี้ยงวัวกระท่อมหาปลา นะครับ มีแต่เขาล้อมรอบเลย ส่วนจุดที่ต่ำๆนั่นก็ ติดชายแดนเขมรที่ต่ำๆนั่น ที่เห็นจุดต่ำๆนี้มองไปนั่นคือติดชายแดนเขมรนี่ แต่ขึ้นมองไปนี่เห็นหมดแหละเห็นประเทศเขมรหมดเลยถ้าไปอยู่ในจุดนั้นก็จะมีด่านอสอยู่จุดนั้นแหละ ด่านอสด่านตชด ด่านตชดตำรวจตระเวนชายแดน อยู่ข้างบนอยู่ จุดที่มองจากนี้ไปแล้วมองเห็นต่ำๆนี่นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาลอก ตรงนี้ เขาให้มาลอกนี้ มาแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ